มอมแมม
เอาถ้วยมาล้าง
แมว
เอาถ้วยมาล้างเลย
เป็นไงบ้างจ๊ะ วันนี้มากินเมนูอะไรจ๊ะ <laughs>
มาแล้ว
สองตัวเลยทีนี้ นั่งเฝ้ามอมแมมสองตัวเลย อันนี้ดูดิ บ้านผม ไม่รู้ว่าหมอกลงหรือ PM 2.5 ลง มัวมัวเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ย อ้าว เติม ไอ้
นี่
มอมแมม อ้าว ลองเปิดให้มันเจอหน้ากันดิ
ถ้ามันกินก่อนแต่มันไม่สนใจกิน
ไอตัวเล็ก2 วันก่อนยังขู่กันอยู่เลย วันนี้ไม่เป็นไรแล้วอ่ะ
เราก็ดุ ไอ้กี้บอกยัง
<laughs> อย่ามายุ่งนะ ถ้าเราเป็นไอ้มอมแมมอ่ะ ไอ้มอมเราคงบอกว่าจะมามองทำไมเนี่ยจะกินข้าว เอามอมแมม กินน้ำ
อ้าวไม่สนใจเว้ย
ไปดีกว่า
ดูทำหน้า นี่ตัวเล็กมันมองคอนเลย
แมวใหม่อะแมมแบบไปดีกว่าบ้านนี้มันอุดอู้
เราไปฉีดลงรั้วดีกว่า
ไปละไปละไปละเดินออกแล้ว ไม่อยู่แล้วบ้านเนี่ย
ดูนะดูนะดูนะเห็นไหม เขารู้
<laughs> อยู่ไหนวะ
ไปโน่นน่ะ
โอ้มันเดินไปแล้วมันไปยาวเลย
เดินริ้วเลยไม่มองเลย
<laughs> เดินลิ่วไปยาวเลย มอมแมมมาแล้ว
ไปแล้ว
อันนี้เป็นมื้อเย็นของมอมแมมนะครับอ่ะ
แม่บอกว่าไม่มีกินมอมแมมเลยฉี่ซะหน่อยแท้
<laughs> เดี๋ยวเถอะ เนี่ยย่องย่องย่องเพิ่งล้างพื้นไป
เอาถ้วยมันมาเดี๋ยวล้างให้
ตอนนี้ก็จะเปียกๆหน่อยนะครับเพิ่งล้างพื้นนี่พอดีแต่งสวนใหม่ นี่มาเย็นมาเช้ามาเย็นเนี่ย ผมอ่ะเพิ่งรู้วันนี้ว่ามอมแมมอ่ะไปแอบนอนบ้านซอย18มา <laughs> ผมบอกแล้วผมเป็นเซเว่นนะมอมแมมเขามีที่เขามาแวะกินแล้วกินทุกบ้านด้วยนู่น มีคนมีหลายบ้านเลยบอกว่าให้อาหารมอมแมมเหมือนกัน มันเป็นสายล่าอาหาร อาจจะมื้อดึก มื้อเย็นมื้อเย็น อันนี้มื้อเย็นของมอมแมมนะครับนี่ ตัวแน่นขึ้นมากเลยนะเราเนี่ย เอ้ากินไป อ้าว กินไป กิน กินกิน อันนี้มอมแมมกินเสร็จแล้วนะครับ เขากินเสร็จปุ๊บนะเขาก็ไปนอนแผ่เอกเนกอยู่ตรงนั้นเลย นอนสบายเนี่ยพื้นเย็นๆเพิ่งล้างพื้นใหม่นอนสบายเลย ถ้าคืนนี้นอนทั้งคืนก็ดี เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะนอนทั้งคืนหรือเปล่าวันนี้